ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาเช็ดทำความสะอาดเครื่องมือกันนะครับ ผมก็ใช้เป็นผ้าชุบน้ำธรรมดานะครับ ในการเช็ด ก็ไม่ได้มีน้ำยามีอะไรนะครับ ก็ หลังจากใช้งานนะครับ ฝุ่นจับเอ่อ มีคราบ เอ่อเปิดเครื่องไม้เครื่องมือนี่เราก็ เช็ดทำความสะอาด แล้วก็ลงกล่องนอนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ทำบ้านหรือ ทำงาน ข้างนอกนะครับ ก็ เราก็มาทำความสะอาดกันเลยนะครับว่า ก็เช็ดถูธรรมดาครับ เช็ดถูธรรมดา อันนี้ตัวนี้ชอบมากเลยครับ ลูกรัก สะดวกครับ เครื่องมือไร้สายก็ สะดวกพกพาไปได้ทุกที่ครับ แบตก็ จะอยู่ ใช้ได้ ระยะเวลาก็พอสมควรนะครับ อันนี้นี่ผมทดลองนะครับ แบตขนาด ห้า แอมป์หรือว่าแบตขนาด สี่ แอมป์นะครับ ถ้าเราตัดแล้วหยุดตัดแล้วหยุดนะครับ อย่างเช่นเราตัดเหล็กนะครับ เหล็กกล่องเหล็กสอง สองคูณหนึ่ง หรือว่า สามคูณหนึ่งจุดห้า หรือว่าขนาด สี่คูณสอง นะครับ ถ้าเราตัดลากยาวนะครับ แบตจะอยู่ไม่นานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตัดตัดแล้วเป็นชิ้นแล้วก็หยุดพัก แล้วก็ตัดต่อเนื่องอะไรเงี้ย ตัดแล้วหยุดตัดแล้วหยุดนะครับ ประมาณหมายความว่าอย่างนั้นนะครับ เอ่อ แบตก้อนหนึ่งก็จะอยู่ได้นานนะครับ เท่าที่ผมลองนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัดลากยาวทีเดียวเลย แบต ไม่อึดนะครับ ก็เหมือนเราใช้งานต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนกับเลื่อยวงเดือนนะครับ ถ้าตัดแล้ว <coughs> หยุดพักหยุดพักอะไรเงี้ยนะครับ ก็แบตก็จะอยู่ได้นาน นะครับ ส่วน ตัวนี้ นะครับ แปดแปดเจ็ด นะครับ แบต สอง แอมป์อยู่ได้วันครึ่งหรือ สอง วันนะครับ ตัวเครื่องรวมกับแบตแล้วก็น้ำหนักก็กำลังพอดี แต่ว่า ถ้า <coughs> ห้า แอมป์ สี่ แอมป์ ผมว่าคิดว่ามันเกินความจำเป็นนะครับ แล้วก็หนักด้วย เมื่อยล้านะครับ ใช้งานต่อเนื่องนานๆ เมื่อยล้า สอง แอมป์ กำลังดีครับ ก็แรงก็โอเคใช้ได้ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีแรงรอบตกรอบตกอะไรนะครับ ก็ใช้เกียร์สองมาตลอดนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันนะครับ ว่า เช็ดธรรมดาครับ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย น้ำเปล่าครับ ส่วนตัวชอบ ตัวนี้นะครับ เจ็ดเก้าหก นะครับ น้ำหนักกำลังดีแรง ทำงานเจาะปูนเจาะอะไรได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีติดขัดอะไรนะครับ เจาะได้เหมือนตัวท็อปนะครับ น้ำหนักกำลังดีไม่ได้หนักมากมาย ไม่ต้องแบกน้ำหนักให้เมื่อยล้านะครับ เสร็จงานก็เช็ดทำความสะอาด จะได้ไม่ดูเก่านะครับ หัว คอนครับ คอน ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ไม่ได้เคลมประกงประกันอะไรทั้งนั้น ที่ซื้อมาทั้งหมดนี่ผมไม่ได้เขียนใบรับประกันเลยนะครับ การรับประกันนี่ไม่ได้อยู่ในความคิดผมนะครับ ก็คือซื้อมาก็ใช้ปกติทั่วไปไม่ได้ ไม่ได้ต้อง อะไรมากมาย เราซื้อมาใช้ครับไม่ได้ซีเรียส พังก็ซื้อใหม่ครับ ตัวเก่าก็เป็นอะไรไปแค่นั้นจบ ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องประกงประกันให้ปวดหัว เราชอบถูกใจก็ ไม่มีคำว่าแพงครับ พังก็ซื้อใหม่แค่นั้น ตัวเก่าว่าเป็นอะไร ก็ดีสว่า เราไปรอเคลมประกัน ให้มันยุ่งยากรอนานอะไรอย่างนี้ครับ ซื้อใหม่ไปเลยครับ จบ ก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรครับ แต่ผมก็ ไม่ชอบระบบการรับประกันอะไรมากมาย ขี้เกียจมานั่งรอครับ ต้องมานั่งลุ้นเรื่องอารมณ์อะไร จะมาเมื่อไหร่ให้ปวดหัว ผมคนง่ายๆครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ก็ ใช้แล้วก็ต้อง เช็ดทำความสะอาดนิดนึงครับ เพื่อ ให้ดูไม่เก่า ไม่เปิดไม่อะไร ลาออกงาน จะได้ดูแบบหล่อๆ <laughs> ก็สะสมมาได้แค่นี้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็หยุดก่อนครับ งบหมดแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี มีครบครับ แบตแค่นี้พอแล้วครับ แค่นี้ก็ใช้ไป สามสี่ ปีแล้วครับ แล้วค่อยก็ถ้ามันเสื่อมอะไรก็ว่ากันใหม่ ตั้งแต่มีแปดแปดเจ็ดมานี่สว่านผมนี่ แทบจะนอนอยู่ในกล่องอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ใช้เฉพาะเจาะ